สวัสดีครับอยู่ผมนะครับช่างเอฟวันนี้ก็มี 1.9 นะครับมา remap นะครับอันนี้จริงลูกค้ามาให้แก้แหนบบรรทุกนะครับที่เราดัดไปแล้วลูกค้าจะไปบรรทุกลูกค้าเลยให้ดัดขึ้นให้มันแข็งนิดนึงนะครับเพื่อรองรับคนเล่นสงกรานต์ได้นะครับลูกค้าไปเล่นสงกรานต์เราก็จัดการให้แล้วก็ลูกค้าสนใจอยาก remap ด้วยนะครับก็เลยจัดให้เลย remap แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนเป็นไม่ได้เป็นชุดโปรนะครับ remap เฉยๆนะครับมีแค่ remap แล้วก็ต่อกระสาย wastegate นะครับกระป๋องลูกค้าไม่ได้ต่อมานะครับลูกค้าแปลงกระป๋องมาแล้วเปิดค้างมาเลยเราก็ทำการจัดให้ใหม่นะครับตอนนี้ก็กำลังออกมาตั้งกับขากระป๋องใหม่นะครับตั้งบูชใหม่นะครับ ครับสร้างปลายนะครับเดี๋ยวรอชมครับผมว่าอันนี้ยังไม่รีนะครับแค่ออกมาตั้งกระป๋องก่อนนะครับแล้วก็กลับไป remap ใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าหลังกับก่อนอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ ลูกค้าอยู่ที่30นะครับตั้งให้เรียบร้อยนะครับได้พอดีเป๊ะๆนะครับประมาณ30 29ถึง30นะครับรอบลอยตัวพอดีเดี๋ยวเราจะกลับไป remap ใหม่
หลังจากที่ได้ลองเมื่อกี้นะครับแต่รถก็มีอาการอืดๆหน่อยนึงเดี๋ยวเราสิจับให้ใหม่นะครับเดี๋ยวทางร้านจัด remap ให้ใหม่ step ใช้งานเดี๋ยวเราชมครับ
นะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าก็เรียกมาแก่เนี่ยบรรทุกนะครับให้มีจังเห็นมีระยะหาบนะครับระยะที่มันรับนะน้ำหนักนะครับลูกค้าที่ไปเล่นสงกรานต์นะครับเลยมาทำการดัดแหนบใหม่เฮ็ดไปเฮ็ดมานะครับลูกค้าสนใจอยาก remap ก็เลยจัดเลยนะครับ remap ใหม่นะครับแล้วก็ทำการต่อสายกระป๋องนะครับแล้วก็ตั้งวัดตั้งบูชใหม่นะครับเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงนะครับนี่นะครับแต่ลูกค้าเบิดต่อสายตัวนี้มานะครับเอาสายเก่าเสียลงไปนะครับสายเก่าไม่สามารถที่ทำการดูดกระป๋องไปเกียร์ได้นะครับต้องเป็นสายต่อใหม่เท่านั้นนะครับถึงจะดูดกระป๋องไปเกียร์ได้นี่เขาก็ไปได้ทำการตั้งมาเมื่อกี้นะครับบู30 ปอนด์29 30นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลองอีกรอบครับผม
เมื่อกี้ก็ได้ออกมาลองตั้งบูธตั้งหยังให้ได้ลูกค้านะครับก็กลับไปรี remap เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ออกมาลองรถกับลูกค้าเพิ่นกับอ้ายเรานะครับที่นี่ลองเบิ่งกัน
หุ่งดีครับ
เนี่ย พุ่งดีเนี่ยอะไรอีก ถึงว่าก็เดินดีอยู่ก่อนก็บ่ค่อยมีปานใด
ให้มันได้กี่กะสะบัดเด้ครับ ให้เนี่ยได้แก่ช่วงล่างมันล่ะ
โอ้แต่แม่นได้กี่แม่นบ่อยก็บ่นี่ครับ
แม่น แต่ว่าคันเราเขามาแก้นี่ก็มาแก้ฟรีแม่นบ่
สำหรับ remap นี่บ่อย
ครับ
แก้ฟรีตลอดครับเพราะว่าอาจสิจูนขึ้นจูนหยังแต่ว่ามันจะมีอันนึงแต่ว่าถ้าอาจสิจูนขึ้นสมมุติว่าถ้าว่าจะ อ้ายเราว่าจูนสุดแล้วจังซี่เราก็สิบอกว่าให้อ้ายอัพสเต็ปนั่นสเต็ปนี้ไปเรื่อยๆนะแต่ว่าถ้าจูนขึ้นจูนหยังเราก็จูนให้ฟรีตลอดครับ
ครับ
บ่มีหยัง บ่ได้เสียเงินหยังหรือว่าอ้ายเพิ่มเติมหม้องใดบ่ในตอนนี้
ตัวนี้มันก็ได้ละแต่ว่าเสียงมันยังเงียบอยู่นะ
อยากได้เสียงโหดๆกว่านี้แต่ว่าถ้าปรับคีบขึ้นอีกบัดนี้ผมย้านมันรอรอบหน่อยนึงแต่ว่าก็สิเดี๋ยวสิลองปรับขึ้นให้ก็สิออกมาลองเบิ่งให้จังซี่นะครับผมว่ามันเป็นได้ขี่บ่เรื่องคันเร่งคันหยังก็โอเคอยู่ตัว
ครับ ครับ โอเคครับผม
บ่เร็วโพด
พอดีนะ
รถอ้ายแก้วาล์วมาหรือจังได๋
ยังอยู่เลยครับบ่ได้เฮ็ดหยังเลยมีแต่อุดยาอะไรก็เปลี่ยนกระป๋อง
บันสตาร์ ทในมื้อเช้านี้มันดังแก๊กๆๆๆนี่โดนบ่อ้ายสังเกตรถบ่ยังว่ายังดีอยู่เอาละครับก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยรับ 1.9 remap ของเฮาก็ถือใจอ้ายแล้วซ้ำใดนะครับก็เดี๋ยวหันมาพี่เบิ่งเป็นไดอ้ายถือใจซ้ำใดเต็มร้อยให้เท่าใดเอา
เต็มร้อยก็ให้ประมาณ100ได้นี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับก็สนใจไผสนใจก็เข้ามาสอบถามได้นะครับเพราะว่าสิเป็นชุดโปรเพราะว่าสิเป็น remap ธรรมดาก็เฮาก็รับผิดนะครับแล้วก็มีพวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวกเทอร์โบคลัตช์นะครับอินเตอร์หมู่นี้เฮาก็รับนะครับที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งวารินครับที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับแถวตลาดวารินข้างตลาดเจริญศรีนะครับลองเข้ามาสอบถามครับขอบคุณครับ